สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มกิจกรรมให้ดูนะ กิจกรรมมาใหม่ กิจกรรมชุดน้องอูฐมาใหม่นะครับพบทีมกับไดโนเสาร์ชุดกันฝนกิจกรรมมาวันที่ 10 สิงหาถึง 18 สิงหานะครับผม ตัวกิจกรรมจะเป็นตัว Lucky Royale นะครับผม ในกิจกรรมจะมีชุดน้องอูฐใหม่ แล้วก็จะเป็นชุดแพ็คเก่านะครับผมชุดไดโนเสาร์แล้วก็จะเป็นที่ถือ แล้วก็จะมีกล่อง skin ปืนนะครับผม แล้วก็จะเป็นโทเค็น70 โทเค็นสามารถแลกได้นะครับ อันนี้เป็นโปรไฟล์นะครับผม ก็จะเป็นกล่องดวงใจ แล้วก็จะเป็นรองเท้านะครับผม ตอนนี้ผมมี diamond อยู่ 15,509 diamond นะครับผม 6 ครั้งแรกไปกันเลยใช้ 75 diamond นะครับ คนดูกดหัวใจให้หน่อยนะ จะได้ไม่เกลือนะ ตอนนี้เรามีกี่โทเค็นแล้ว เรามี 15 โทเค็นแล้วนะ ได้มาอีก 2 โทเค็น เป็น 19 โทเค็นแล้วนะครับ 25 โทเค็น 27เราใช้เท่าไหร่นะลืม 70 โทเค็น 80 โปรไฟล์ด้วย 43 ใช่ไหมเนี่ยทำไมมันได้น้อยอ่ะ เอ้ยได้10โทเค็นนะบนปุ๊บได้เลย ขาดอีกเท่าไหร่นะ ขาดอีกช่องอัน เนี่ย ขออันนี้ได้มาช่องอันได้แล้ว ต้องใช้ไปโล แล้วก็อีกอันหนึ่งโปรไฟล์ นี่ได้มาแล้ว ใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับผม เรามาเปลี่ยนให้มันเข้ากันดีกว่า เป็นตา คือบอก นี่ดีกว่า นี่ได้มาแล้วนะ ตอนนี้ diamond ผมเหลืออยู่เท่าไหร่อ่ะ 13,784 กิจกรรมนี้ใช้ diamond ไปทั้งหมด 1,725 diamond นะครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ ใครที่ลงเข้ามาแล้วกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ อย่ามีอะไรมาใหม่อย่าผมจะมาทำกิจกรรมให้ดูนะ ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ รักคนดูนะครับ บ๊ายบาย